ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนที่ติดตามช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับก็วันนี้ผมจะทำเมนูไก่คลุกฝุ่นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีไก่นะครับ อันนี้ผมใช้ปีกไก่บนนะครับ แล้วผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผ่า ประมาณนี้นะครับ ผ่าครึ่งประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราหมัก จะได้เข้าถึงเนื้อไก่เรานะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยนะครับพริกไทยดำนะครับ วันนี้นะครับ ผมใช้พริกไทยดำแล้วก็เกลือนะครับ เกลือปรุงรสนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ พริกป่นนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับ ก็วันนี้ผมจะหมักไก่ด้วยเหล้าจีนนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับ อันดับแรกผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ โรยเกลือลงไปหน่อยนะครับ โรยเกลือลงไป หลังจากนั้นก็จะ พริกไทยครับ พริกไทยดำของเรา ใส่ตามความชอบเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ เหล้าจีนของเรานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะให้ไก่เราเวลาทอดแล้วจะนุ่มนะครับ ก็ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่แป้งโรยแป้งทอดกรอบลงไปเลยนะครับ โรยลงไปเลย โรยให้ทั่วๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เรามาคลุก เนื้อไก่ของเราเลยนะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะครับ ที่ผมใส่เหล้าจีนเนี่ย เวลาเนื้อไก่ของเราจะนุ่มนะครับ เวลาเราทอดออกมานะครับ จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะหอมจากพริกไทยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราหมักไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราหมักไก่ของเราไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำมาทอดกันนะครับ ผมก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน ไปเลยนะครับ พอกระทะร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นำไก่ของเราลงไปทอดเลยครับ ก็จะหอมจากเหล้าจีนด้วยนะครับ แล้วก็พริกไทยที่เราใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดให้เขาเหลืองเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราทอดไก่มาสักพักนะครับ ไก่เราก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ ก็จะ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหลืองกำลังสวยเลยครับกำลังน่าทานเลยครับ เดี๋ยวเราตักพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับก็อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่พริกป่นนะครับ อันนี้เราก็ใส่ตามความชอบเราเลยนะครับถ้าเราชอบทานเผ็ดเราก็ ถ้ามีเด็กทานด้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพริกป่นนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ ข้าวคั่วครับอันนี้เป็นข้าวคั่วที่ผมคั่วเองนะครับก็จะรสชาติหอมนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไป นะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย ก็จะหอมข้าวคั่วนะครับก็รสชาติก็จะ เพิ่มความเค็มด้วยเกลือนิดนึงนะครับไม่เค็มมากนะครับ ก็จะได้ความ เผ็ดนิดๆของพริกป่นนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็อันดับต่อไปนะครับผมก็จะเอาไก่นะครับที่เราทอดไว้นะครับ ไก่ที่เราทอดไว้แล้วก็พักจนสะเด็ดน้ำมันจนแห้งดีแล้วนะครับผมก็จะโรย ที่เราผสมลงไปเลยครับ โรยลงไปเลย โรยลงไปให้หมดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะปิดฝาเลยครับ หรือว่าใครจะใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะครับปิดฝาแล้วเราก็เขย่า ให้มันเข้ากันเลยครับ โอเคครับ ก็ทุกคนครับไก่ที่เราผสมกับส่วนผสมที่เราปรุงรสไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะหอมด้วยข้าวคั่วนะครับที่เราคั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยครับทุกคน ก็ทุกคนครับเราก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับไก่คลุกฝุ่นนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้มซอสพริกนะครับรสหวานนะครับเด็กๆก็ทานได้นะครับก็ไม่เผ็ดมากนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับเหมาะกับช่วงโควิดรอบสองนะครับที่อยู่บ้านแล้วก็ ทำลองทำเมนูนี้ทานดูนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ